บทที่ 5 หลักการและแนวคิดพื้นฐานด้านการบูรณาการการทำงานที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ 1. บทนำ 2. กรอบแนวคิด 3. การวิเคราะห์และการจัดทำแผนปฏิบัติการ 4. การกำหนดแผนงาน โครงการ และกิจกรรม 1. บทนำ การบูรณาการแผนการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตามแผนแม่บทการรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ พ.ศ. 2558 ถึง 2593 ซึ่งได้รับการพิจารณาให้ความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2558 นั้น จะเป็นการบูรณาการการดำเนินงานระหว่างสาขาต่างๆ ในองค์ประกอบของการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการบูรณาการร่วมกับการดำเนินงานการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการส่งเสริมการเติบโตที่ปล่อยคาร์บอนต่ำ และการสร้างขีดความสามารถด้านการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จำแนกเป็น 6 สาขาได้แก่ สาขาการจัดการน้ำ อุทกภัย และภัยแล้ง สาขาการเกษตรและความมั่นคงทางอาหาร สาขาการท่องเที่ยว สาขาสาธารณสุข สาขาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ สาขาการตั้งถิ่นฐานและความมั่นคงของมนุษย์ การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการส่งเสริมการเติบโตที่ปล่อยคาร์บอนต่ำ จำแนกเป็นสาขาต่างๆ จำนวน 8 สาขา ได้แก่ การผลิตไฟฟ้า การคมนาคม การใช้พลังงานในอาคาร ภาคอุตสาหกรรม ภาคของเสีย ภาคการเกษตร ภาคป่าไม้ ภาคการจัดการเมือง การสร้างขีดความสามารถด้านการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จำแนกเป็นสาขาต่างๆ จำนวน 4 สาขา ได้แก่ การพัฒนาข้อมูล งานวิจัย และเทคโนโลยี การพัฒนากลไกสนับสนุน การดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การสร้างความตระหนักรู้ และเสริมศักยภาพด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แนวทางความร่วมมือระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อให้เกิดผลของการดำเนินงานด้านการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้อย่างเป็นเอกภาพ ทั้งนี้ การบูรณาการแผนการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทั้งในระดับประเทศ ระดับภาค อนุภาค หรือกลุ่มจังหวัด จังหวัดและท้องถิ่นต่างๆ จะต้องสอดคล้องกับแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาติ National Adaptation Plan หรือ NAP แผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาติ จัดทำโดยสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าสผ.เพื่อให้หน่วยงานต่างๆของภาครัฐสามารถถ่ายทอดแผนการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไปสู่การดำเนินงานโดยอาศัยเครื่องมือทางกฎหมายในการออกกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆประกอบกับการใช้เครื่องมือทางการเงินโดยการจัดสรรงบประมาณ เพื่อการดำเนินโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งสาธารณูปโภคและสาธารณูปการตลอดจนการใช้มาตรการทางด้านภาษีและการให้การสนับสนุนด้านการเงินเพื่อผลต่อการควบคุม และการส่งเสริมการพัฒนาของภาคเอกชนให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ